เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 4 การแปลงทางเรขาคณิตหน้าที่ 220 ข้อที่ 3 กันแล้วนะครับผม โดยในข้อนี้นั้นเขาได้กำหนดให้จุด A dash หรือจุดที่เกิดจากการแปลง A เนี่ย ก็คือได้พิกัด x ลบ7และ y บวก2ครับ โดย A ที่เขาใช้การแปลงเนี่ยคือมีพิกัดเป็น x และ y นั่นเอง ถามว่าการแปลงแบบนี้เรียกว่าเป็นการแปลงแบบไหนครับผม จาก A เป็น x y แล้วก็ A dash เป็น x ลบ7กับ y บวก2ใช่ไหมครับ ถ้าลองเอาไปวาดดูเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า นี่ครับ A dash ก็จะอยู่บริเวณนี้ แล้ว A dash อยู่บริเวณนี้นะครับ A ก็จะอยู่บริเวณนี้ ซึ่งถามว่าเราสามารถรู้ได้ไหมครับว่ามันเป็นการแปลงแบบไหน ก่อนอื่นเลยเราจะมาทบทวนการแปลงทั้ง 3 แบบก่อนครับ การเลื่อนขนานก็คือเป็นแค่การเลื่อนจากจุดหนึ่งไปที่อีกจุดหนึ่งโดยที่มีเวกเตอร์ก็คือรู้ระยะทางในการเลื่อนที่มั่นที่แน่ชัดนั่นเองครับว่าเลื่อนไปทางขวาเลื่อนไปทางซ้ายหรือว่าเลื่อนเอียงๆเนี่ยเท่าไหร่ การสะท้อนแต่ว่าการสะท้อนเนี่ยสิ่งที่เราจะรู้ได้เราจะต้องรู้เส้นสะท้อนใช่ไหมครับถึงจะรู้ว่ามันจะเกิดภาพจากการสะท้อนได้ยังไง ส่วนการหมุนเราก็ต้องรู้จุดหมุนแล้วก็รู้องศาที่ใช้ในการหมุนใช่ไหมครับเราถึงจะทำการหมุนได้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเขาให้มาแค่ระยะห่างระหว่างจุดต้นแบบแล้วก็จุดที่เกิดจากการแปลง ดังนั้นจึงหมายความว่าในข้อนี้นะครับผมเป็นการแปลงโดยการเลื่อนขนานนั่นเองครับ การแปลงโดยการเลื่อนขนาน ก็เขียนลงไปเลยนะครับผมว่าเป็นการ น้องคนไหนที่อยากลองทำเองก่อนเนี่ยก็สามารถพอสแล้วก็ทำเองก่อนได้เลยนะครับผมแล้วค่อยมากดเริ่มแล้วก็ฟังพี่เฉลยก็ได้ ส่วนน้องคนไหนที่พร้อมแล้วเนี่ยก็ฟังพี่เฉลยไปได้เลยนะครับ การเลื่อนขนาน แต่ก็อยากให้น้องๆได้ลองทำเองกันก่อนนะครับผมลองทำดูไม่ต้องซีเรียสครับผมทำได้ก็แบบก็ดีครับผมทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ มาฟังพี่เสร็จปุ๊บก็จะสามารถทำได้นั่นเองครับผมเพราะว่าพอเราได้ concept แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้ทุกข้อเลยนะครับผม เอาล่ะครับพอเรารู้ว่าเป็นการเลื่อนขนานเนี่ยเราก็มาดูว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรต่อ โดยเขาได้บอกว่าข้อ 1 การหาพิกัดของจุด K dash L dash และ M dash ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการแปลงจุด K L และ M โดยใช้การแปลงดังนี้ครับผม ถามว่าการเลื่อนขนานนี้เขาเลื่อนขนานยังไงครับผมก็คือลบ7ใช่ไหมครับลบ7ก็คือไปทางซ้าย ก็คือจริงๆก็คือเป็น x ลบ7นั่นแหละครับผมก็คือไปซ้ายนะครับ ไปซ้าย 7 แล้วก็บวก2หมายถึงอะไรครับ y บวก2หมายถึงไปบน2นั่นเองครับ ไปซ้าย7ไปบน2เขาให้หาพิกัด k dash l dash แล้วก็ m dash ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการแปลงจุด k l และ m ครับผม แล้วข้อ 2 เขาให้ทำการหาภาพ k dash l dash m dash ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการแปลง k l m เช่นเดียวกันครับผม เอาล่ะครับ เราก็จะมาทำการแปลงเลยนะครับ โดยเราต้องจำให้ดีนะครับผมว่าการแปลงคือเป็นการเลื่อนขนาน เป็นการ เลื่อน ขนาน ซ้าย 7 บน 2 นั่นเองครับ เอาละครับเราก็ทำเลยครับผมซ้าย 7 บน 2 นะครับเราก็ทำการเลื่อน m เนี่ยไป 7 ครับผม 1 2 3 4 5 6 7 m dash ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ m dash อ๋อขอโทษครับต้องเลื่อนขึ้นไปด้านบนอีกนะครับเป็นจุดนี้นะครับผมจุดนี้จุดนี้นะครับ แล้วก็ L เหมือนกันครับผมก็เลื่อนมา 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็เลื่อนขึ้นบน 2 ครับผมเพราะฉะนั้น L dash ก็อยู่บริเวณนี้นั่นเอง L dash ต่อไปรูป K นะครับก็เลื่อนมา 1 2 3 4 5 6 7 ก็เลื่อนขึ้นบน 2 K dash ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับซึ่ง K dash มีพิกัดเป็นเท่าไหร่ครับผม K dash พิกัดก็คือ -3 0 ครับ L dash พิกัดเท่าไหร่ครับ ก็คือ -2 3 ครับผมแล้ว M dash ล่ะครับพิกัดเท่าไหร่ก็คือ -5 -5 4 นะครับผม แล้วเราก็ทำการวาดรูปเลยครับเราก็จะได้แล้วครับผมรูป K dash รูป K dash L dash M dash นั่นเองครับผมแล้วก็ได้พิกัดมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถตอบได้เลยครับผม หรือเราก็สามารถวาดรูปในกระดาษกราฟแล้วก็เขียนคำตอบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบให้เขาแล้วนะครับผมว่าพิกัดคือเท่าไหร่แล้วก็ภาพคือเท่าไหร่ ก็คือตอบตามนี้เลยครับผมตอบว่า K dash K dash พิกัดคือเท่าไหร่ครับ พิกัดคือ -3 0แล้ว L dash ล่ะครับผม L dash พิกัดเท่าไหร่ครับพิกัดคือ -2 3แล้ว M dash ล่ะครับ M dash พิกัดเท่าไหร่ครับพิกัด -5 4แล้วก็ทำการลากสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ ก็เรียบร้อยเลยครับผมสำหรับคำตอบในข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคำถามท้าย บทที่ 4 ในข้อนี้นะครับผมโดยเราก็ใช้หลักการที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะให้เราสะท้อนเนี่ยเขาต้องกำหนดเส้นสะท้อนมาถ้าจะให้เราหมุนเขาต้องกำหนดจุดหมุนและองศาในการหมุนมาแต่ถ้าเขากำหนดแค่ว่าจุดเนี่ยเลื่อนไปเป็นระยะทางเท่าไหร่แสดงว่ามันเป็นการเลื่อนขนานนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ทำการหาพิกัดโดยการที่เราแปลงโดยการเลื่อนขนานก็คือ x ลบ7ก็คือเลื่อนไปทางซ้าย7 y บวก2ก็คือเลื่อนไปด้านบน2เราก็ทำการนับเลื่อนไปเลยครับผมแล้วเราก็จะได้จุด k dash l dash m dash ดังนี้ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคำตอบตามนี้เลยนั่นเองครับผม ใครที่มีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง